อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ บี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราก็มาเล่นเป็นด้วงคลั่งของเรานะครับผมเออ จัดไปน้องๆตอนนี้ก็จับด้วงมานะครับตัวละครด้วงก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแก้ทางหลายๆตัวนะจัดไปอันนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะครับ ถึงเราจะอ่าสามารถแบบเบอร์ชุดเดียวตายหลายๆตัวได้นะครับผมอย่างเช่นแบบยอนอย่างนี้นะซาต้าอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเขาออกพวก item ที่มันค่อนข้างจะเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดนี่ก็ยากนิดนึงนะเออแต่ว่าตอนนี้หลักๆผมก็หยิบมาเพื่อแบบแก้ทางทาร่านะครับผมแล้วก็ยอนนะ ตัวละครอย่างพวกยอนอย่างเงี้ยครับ มันอารมณ์คล้ายๆกับแวนนะครับเวลาช่วงท้ายเกม late game นะครับถ้าเราเล่นตัวละครที่เน้น combo เน้นแบบ เน้นแบบ ลำเน้นแบบ ดี พี เอส ตีเรื่อยๆหรือไม่ใช่ skill burst อะครับมันจะค่อนข้างยากนะเวลายอนมัน flick หนีอะไรอย่างงี้นะครับโอเคจัดไปจังหวะนี้ ย้อนก่อนเลยมึงดื้อ อุ้ยโอ้โหมัน flick โยก ก็มาเดเออย้อนแตกแล้วกูจะตายไหม โอเคกูยังรอดอุ้ยอุ้ยโอ้โหเราเลี้ยวลำสวยโอ้โหแตกหมดโคตรสวยนะครับเราเลี้ยว ซิวเกาะนะจังหวะนี้ย่ำไปดิ โอเคเก็บหมดว่ะโคตรตึงเดี๋ยวกลับบ้านไปรีเลือดแป๊บนะครับเดี๋ยวมามังกรต่อนะช่วงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมเฮ้ยซีเนียลโอ้โหซีเนียลไม่รอกูเลยเวนโอเคยังได้ห้าสิบบาทนะครับ โอ้เสียดายนะครับซีเนียลน่าจะรอ wave ผมนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับน้องๆเออต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเล่นด้วงนะ ตัวมันค่อนข้างจะ burst แรงนะครับแต่ว่าก็ต้องเน้นใช้ item เป็นหลักนะครับผม พยายามฟาร์มให้รวยให้เร็วนะ แต่ว่าด้วงนะหลักๆมันก็ฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมันมีแบบ skill บินนะมันก็วิ่งไวกว่าตัวอื่นๆนะครับผมแล้วก็เคลียร์ wave ได้ไวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าย่ำทีนึงย่ำผ้าสองพุ่งนี่ก็ wave ก็หายหมดแล้วนะเออจัดไป แต่ว่านี่ผมก็หลักๆก็จะเล่นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้เราจะขึ้นเป็น อ่าเจาะเกาะชิ้นเล็กมาก่อนนะครับผมแล้วก็ ผมจะออกเป็นดาบแดงมาเลยนะเพื่อเพิ่ม damage นะครับผมตอนนี้เราก็ ยำไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ มามาเลยโอ้โหไม่รอดเอ้ยไม่ใช่ไม่รอดไม่ตายนะเพราะว่าทาร่ากด weak ด้วยนะครับ โอ้ย เอ่อการจะแก้ทาร่าได้นี่เราก็ต้องออกตัดเลือดนะตอนนี้ต้องขึ้นตัดเลือดนะครับ เล่นตัว burst damage ต่อให้แรงแค่ไหนยังไงก็ต้องมีตัดเลือดนะครับเวลาเจอพวกตัวเด้งเลือดนะ ไม่งั้นมันจะไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมเออจัดไป เอ้ย ย่ำไปดิ เอ้ยยืนแอค เดี๋ยวเจอกันน้องชาย คือด้วงก็สามารถแก้ทางซิลได้นะ ต่อให้ซิลจะกด ulti ย้ำๆก็จริงนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่แม่งเอาสุดว่ะ ย้ำไปก่อนนะครับผมฟาร์มไปก่อนนะอย่างที่บอกนะครับก็ อย่างตัวด้วงเนี่ยมันสามารถแก้ทางซิลได้นะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ปะต่อให้ซิลกด ulti รัวๆแต่เวลาด้วงย่ำอะยังไงก็โดน ulti นะครับยังไงก็โดน damage ของด้วงนะ มันก็จะทำให้ตัวซิลเนี่ยพอแบบ ออกมาจาก ulti แล้วเนี่ยมันก็จะเสียเลือดอยู่แล้วนะครับมันก็จะอาจจะ low อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเวลาเราดักพุ่มแล้วเราโดดย่ำไปต่อให้กด ulti รัวๆยังไงก็โดนนะครับอันนี้บอกก่อนนะเออผมเคยเล่นแล้วผมโดนนะด้วงอ่ะเวลาด้วงดักเนี่ยผม ulti รัวๆเลยเวลาผ่านพุ่มนะครับโอ้โหเราเรียวเก็บไปนะ ย่ำไปดิซิลโอ้โหซิลไม่อยู่ไอ้เวนี่ไม่หลอกดาว <laughs> โอเคครับผมได้จอเกาะชิ้นเล็กมาแล้วนะต่อไปก็ขึ้นเฟนริวทูนะครับเป็นดาบสองร้อยเลยนะ เพื่อเพิ่ม damage นะครับ ชาดไป อันนี้เราก็เคลียร์ป้อมเฮ้ยเฮ้ยซิลมาปะ มาเดี๋ยวรอนะย่ำมาเดี๋ยวนี่ไงรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเอา creep นะโอเค เกือบละเกือบละเมื่อกี้รู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องโดดเก็บ stack กับ creep นะเพราะว่าเราก็เล่นซิลมาเราก็รู้อยู่แล้วนะเชิงมันประมาณนี้นะ จัดไป เออเราเคลียร์ wave นี้แล้วกัน เคลียร์ให้แวนไปก่อนผมว่ามันน่าจะยังอยู่นะ เฮ้ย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  มาดิ ผมมีตายเกิดนะเล่นได้อยู่ โอเค มาดิ นี่ไงไอเวนแตกไปละกดตายเกิดมา โอเคครับไม่เป็นไรนะ เล่นด้วงพลังแฝงตายเกิดนี่เราพยายามเน้นใช้ให้คุ้มนะครับ ตายเกิดครั้งที่สองเนี่ยควรจะต้องแบบใช้แล้วก็ขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบว่าเพราะด้วงมันค่อนข้างฟาร์มเร็วนะแล้วก็แรงด้วยนะครับเวลาขึ้นบ้านมันก็จะง่ายนะ ผมถ้าจำไม่ผิดมันได้ประมาณสิบเอ็ดนาทีปะ สิบเอ็ดนาทีหรือสิบสองนาทีนั่นแหละที่ทางด้านของพลังแฝงจะหมดไปนะครับผม เราต้องใช้ตอนนั้นให้เป็นประโยชน์นะเราควรได้แบบ dark มานะครับแล้วก็ขึ้นบ้านฝั่งตรงข้าม ตัดฝั่งตรงข้ามสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อใช้ตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะเออต้องใช้ให้คุ้มนะครับจัดไปน้องๆเออ ตอนนี้เราก็น่าจะรวยแล้วล่ะ เราก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะครับผม พยายามเร่งอ่า item ให้ได้ไวๆนะทุกคนอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าเราจะเน้นแบบเดินเกมไวนะ แต่ผมว่าก็น่าจะยากอยู่ตอนนี้เพราะว่าด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเป็นทาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะมาเด มาเดแทงถึงก็มาได้หมดอ่ะ เนี่ยครับยอนด้วงอ่ะเป็นตัวละครที่แก้ทางพวก carry แบบที่แบบโกงๆหลายๆตัวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะมันมันมันสามารถ burst ชุดเดียวแล้วแบบหายได้เลยแค่เพียงคุณ skill หนึ่งและ skill สองแค่นั้นนะครับหนึ่งแล้วก็สองแค่นี้คือตายเลยนะครับ ตัวละครพวกแบบ อย่างเช่นแวนนะครับยอนอย่างเงี้ยนะมันจะไม่มีโอกาสได้ยิงนะเออ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวละครอย่างพวกแพนด้านาคอสอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราเอาชุดเดียวแล้วยอนไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะมัน flicker โยกหลบไปมันยิงซอยเราก็หายเลยนะครับลูดเราสองทีก็ตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นแบบจะแก้ทางพวก carry แรงๆถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบ อยากตัดปัญหาง่ายๆคือเราต้องเล่นตัวที่ burst damage แรงๆนะมาเดโอ้โหทาร่าแตกไปนะ เวอร์แล้วค่ะน้องๆโอเคครับเล่นด้วงเป็นตัว skill ชุดนะครับพยายามรอ ulti แล้วค่อยเข้าอีกทีนะ มา ยำเลยอุ้ยโอ้โห โอเคเฮ้ยแตกสองเว้ยได้สองตัวเฉย นี่อ่าตัวนี้โดนผมอยู่ดีนะครับลัมเบอร์ตัวนี้นะยำไปเดี๋ยวเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับโอเคมัน flick ป่ะเมื่อกี้หรือมันพุ่งวะ ไอเวนแต่เราเลี้ยวลำสวยจริงครับเมื่อกี้สองช็อตแล้วนะที่เราเลี้ยวลำสวยอย่างนี้นะ เออ <laughs> อะไรครับน้อง ทำอะไรครับน้องเนี่ยทำเป็นพงเป็นผักครับพี่ พี่มันเป็นผลไม้ครับน้องชายเออไม่ต้องมาผลักพี่ครับ <laughs> มุกอะไรของกูครับนี่น้องโอเคเพื่อนจะนัวกันครับช่างแม่นะครับเราก็มีหน้าที่เอา object ให้เพื่อนนะครับเล่นป่านะ จังหวะอย่างนี้เราไปฝืนเล่นก็ไม่ดีนะครับถ้าเราสามารถมาเคลียร์ object ได้เราก็มาเอานะเพื่อความได้เปรียบ
ให้ทีมเล่นกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำ wave บนไปก่อนนะครับน้องๆเออโอ้โหแล้วซาต้าอยู่บนด้วยนะเพราะเราปล่อยมังกรบนไงแต่จริงๆทีมก็ควรมาโซนด้วยนะครับ ถ้าอย่างนี้เรามาคนเดียวก็เหงาดิ ยำไปหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยแอบยืนแอกอีกแล้วโอ้ซิล ยืนทรงทำเท่อีกแล้วน้อง จะแพ้อยู่ละสิบเจ็ดต่อเจ็ดอะครับมาดิ ผมว่าน่าจะเคลียร์ยากนะด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นซิลทาร่านะครับ มันก็เลยเล่นยากนะทุกคน มันไม่ค่อยมีตัวบางๆให้เราเล่นให้เราฆ่าสักเท่าไหร่นะครับคือเราจะไปโฟกัสแต่ยอนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงเข้าใจ feel ปะ เออมันจะต้องเกมมันต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ได้ตัดเลือดไปแล้วนะทาลงทาร่าก็มาเถอะครับน้อง แล้วก็ออกโบเคนนะครับผมเพื่อความแรงเรานะ จริงๆผมจะออกเป็นมูลาก็ได้นะครับไอ้จังหวะนี้ผมต้องตัดตัวหนึ่งนะมาเลย โอเค เดี๋ยวใช้ใต้เกิดเลย นี่ใต้เกิด ต้องได้ขึ้นบ้านนะครับถ้าผมตัดอย่างนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้พลังแฝงมันจะหมดนะครับผมก็เลยต้องรีบขึ้นนะ แต่ผมว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นปะ โอ้โหแต่ฝั่งเขามันก็เคลียร์ creep ง่ายด้วยว่ะมันเป็นซาต้านะ ซาต้าแบบ ซาต้าลัมเบอร์นะครับผมทาร่าอย่างเงี้ยโอ้โหมันมีแต่ตัวเคลียร์ creep ง่ายๆนะครับ จริงๆถ้าผมตัดพวกแบบซาต้าได้มันก็จะง่ายกว่านี้นะครับมันจะขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าด้วยความที่แบบ แต่ฝั่งตรงข้ามแม่งเคลียร์ creep ง่ายหมดเลยยอนก็เคลียร์ creep ง่ายนะครับ มันก็ต้องตัดหลายๆตัว คืออันนี้ถือว่าพลังแฝงเราเอามานี่ค่อนข้างแบบเสียประโยชน์นิดนึงนะ แต่ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามมันเลือกตัวละครที่เป็นลักษณะแบบนี้มาไงเป็นแบบ poke skill นะครับเคลียร์ wave ไวอะไรอย่างงี้นะครับมันก็เลยแบบ ค่อนข้างจะมีข้อเสียอยู่แล้วนะสำหรับการเอาพลังแฝงนี้มาแต่ว่าเราก็ใช้ให้คุ้มนะครับผมแต่ว่าเราโดน shutdown หรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะเออ ตอนนี้เราก็พยายามคุมความได้เปรียบนะครับพยายามเก็บ object อะไรไปนะ รอเรื่อยๆนะครับรอ dark เกิดนะครับเพราะว่าด้วยความที่ carry เราเป็นแวนนะครับมันไม่ได้ตีบ้านง่ายขนาดนั้นนะครับทุกคนโอเคแหม มาเดผมได้ตัดเลือดแล้วนะ ก็ลองเชิงหน่อยปะล่ะ มาเด กดตีเหรอกด ulti เหรอเลือดไม่เด้งดิน้อง นี่ครับ ต้องมาแบบจัดการลูกรักเราซะหน่อยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ทาร่าเนี่ยจะแพ้ตัวละครประมาณอย่างนี้นะครับ พวกแบบเวเลสด้วงนะ แล้วก็ทูเลนนะครับ ตัวละครที่ค่อนข้างจะ burst แรงในช่วงแบบเวลาทาร่าเลือดน้อยนะครับเพราะว่าทาร่าเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นยังไงมันก็ต้องเล่นตอนเลือดน้อยนะ เล่นตอนเลือดเยอะๆมันไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับผมเวลาเขาเล่นทาร่ากันเขาจะเล่นเน้นตอนเลือดน้อยอุ้ย โอ้โหเชี่ยเลย ยอนแม่ง flicker โยกโอ้โหโอเคอย่างน้อยทีมยังเล่นได้ว่ะโอเคสวยต้องใจเย็นซะหน่อยละครับน้องๆโอ้โหขึ้นบ้านยากอยู่นะ <laughs> คือถ้าเราตัดฝั่งตรงข้ามไม่ได้สักตัวหนึ่งนี่ขึ้นบ้านไม่ได้เลยนะครับต้องได้ dark เท่านั้นนะถึงจะได้เล่นนะครับโอเคไม่เป็นไรน้องๆ จัดไปครับเราก็เคลียร์ wave ไปนะครับให้เพื่อนเล่นกันไปนะจริงๆผมอะถ้าผมตัดได้สักตัวหนึ่งนี่จะดีมากนะ รอรอรอมาเด อย่างเชิงหน่อย นี่ยอมไปเคลียร์บนด้วยนะ ยำไปเด ยำแล้วก็ออกนะครับเล่นด้วงนะพยายามเน้นแบบเข้าแล้วออกนะครับพยายามรอ skill cooldown นะเล่นให้เป็นชุดนะครับด้วง ตัวละครมันแบบเน้นแบบเป็นชุดนะครับ หนึ่งสองออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งย่ำออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันประมาณแบบว่าเน้นแบบโป๊กก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปแบบ burst ชุดเดียวให้หายเสมอไปนะถ้าไม่ได้อยู่หนึ่งหนึ่งเราอย่าไปเล่นแบบนัวๆนะครับ นี่ย่ำเลยอุ้ยเชี่ยเกือบตายเหมือนกันโอ้โหทาร่ากด weak ด้วยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ซาต้าบินมาละ โอเค แหวนหน้าไม่รอดเอาซาต้าแล้วกันโอ้โหไม่เข้ากันมาเด เฮ้ยเล่นได้นะผมเล่นต่อได้นะเนี่ยเอาจริง มาเดซิลอุ้ย รอย่ำซิลนะครับ ซิลซิล ซิลนี่แอคนักเหรอมึงแตกไปได้เวน <laughs> แขนจัดนะครับ โอเคน่าจะได้ป้อมบนด้วยนะ จังหวะนี้แล้วแวนเรายังไม่ตายไงโอ้โอ้โอ้ โอ้โห แม่ คืออย่างที่ผมบอกอ่ะฝั่งนู้นถ้าแบบเราตัดตัวสำคัญไม่ได้แม่งจะขึ้นบ้านยากมากนะแต่ได้ป้อมล่างมาอยู่นะครับ คือเราต้องตัดแบบซาต้าหลักๆนะครับซาต้าเนี่ยยอนเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะ ทาร่ามันก็สามารถแบบมาเคลียร์ wave ให้เพื่อนได้นะคือมันมาเดินค้ำไงเข้าใจปะ พอมันมาเดินค้ำแล้วแบบพวกซาต้าพวกยอนมันก็ซอย creep เราฟรีไปนะครับมันก็เลยอาจจะขึ้นบ้านยากนะอันนี้เราก็พยายามเคลียร์ wave รอก่อนแล้วกันนะครับ พยายามเล่นไปก่อนนะผมก็จะไม่กลับบ้านนะผมจะหาเลือดจาก creep เปล่านะครับโอเคน้องๆ จัดไปครับผม เออตอนนี้ของเราก็ full damage แล้วล่ะเพราะว่าเราก็เต็มกราฟอะ ตอนเนี้ยย่ำทีก็ได้หมดนะครับไหวหมดทุกตัวนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หลักๆของการเล่นด้วงนะ เอ้ย บวกก่อนนะ อ่ามูหลาตาย ย่ำไปเลย ดูนะ นี่ แตกไปนะครับ โคตรแรง โอเคสวย อย่างนี้ไม่รอดนะครับ น่าจะไหวนะ โอ้ยฝั่งนู้นมาปิดผมอีกว่ะ มาอีกสองตัว นี่สวย แอบในพุ่มก่อนนะครับ ให้ซาต้าออกไป โอ้โหลัมเบอร์มันอยู่ในนี้ ไม่เป็นไรสับเคียวมา เอาซาต้าก่อนนะครับน้อง ย่ำไปเด มาเลย มาเดเออ กูจะแตกไหมโอเคขายเคียวนะครับ ซื้อสร้อยเขียวดีกว่า ให้มันเด้งเลือดก่อนนะน้องๆ เออ จัดไป เราจะได้ไปเอ็นนะครับ เพราะยังไงเราก็น่าจะชนะละ เก็บไปสี่ตัว โอ้โห โคตรโคตรคุ้มนะไฟเดียวนะ แต่เราเก็บไปสามเดใช่ปะ แวนเลนบนน่าจะเก็บไปตัวหนึ่งนะ เก็บยอนไป โอเค คุ้มจัดนะครับ น่าจะชนะแล้วนะ เออ ไม่มีอะไรมากครับน้องๆ แจ๋ว มาเลยครับ ผมตีบ้านเนี่ยเฮ้ย ฝั่งนู้นมันเกิดอ่ะ กูตีบ้าน กูคนจริงไง <laughs> กูคนจริงไงครับน้อง เออ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นด้วงนะ ใน การ solo rank นะครับผม ผมก็จะเน้นเล่น solo rank เป็นหลักนะครับ เพราะว่า ผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูผมก็อาจจะเล่นแบบแนวทางการ solo rank นะ อาจจะเล่นโซโล่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำในเรื่องของการ solo rank แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นด้วงก็พยายามฟาร์มให้มี item นะครับ ตัวมันค่อนข้างฟาร์มเร็วอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราอย่าไปหลุดนะครับ อย่าไปหลุดโฟกัสเรื่องของการฟาร์ม item นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเล่นอ่ะ ตัวด้วงอ่ะมันค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี item มากมันก็ไม่ค่อย snowball เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราสามารถแบบฆ่าได้ด้วย แล้วเราเน้นฟาร์มด้วยนะครับ พอเรามีของเนี่ย ตัวมันค่อนข้าง snowball มากในช่วงต้นนะครับ ท้ายเกมมันก็เล่นได้แต่ว่า มันก็แค่ต้องรอจังหวะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับจังหวะล้วนๆ เออคุยจะพูดเยอะเพื่อ นี่ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นด้วงนะ ก็ด้วงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแก้ทางพวกแบบ carry ที่ยิงแรงๆที่เราแบบไม่กล้าเข้าไปล้วงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือแบบ อ่ะเฮียเพื่อนกูเชิญมา หรือว่าเป็นพวกตัวแท้งหนาๆอย่างเช่นทาร่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เทคนิคการเล่นด้วงก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ พยายามเน้นเข้าแล้วออกนะครับ รอ cooldown skill ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะตัวมันค่อนข้างใช้ skill เป็นชุดนะ เออ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับน้องๆ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเราจะเล่นตัวอะไร รอรับชมได้เลยนะครับน้องๆ